ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องห้าเก้าแปดพารวยนะครับ เอาวันนี้ก็จะพามาตามคุณพ่อสำเนียงเซียนคำนวณอำเภอเพ็ญนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมาแอด ลงในคลิปอยู่นะครับหกเจ็ดก็มีเนาะครับเนาะแต่ว่าบัตรเขียนบ่เขียนเบิดนะครับเพราะว่า ก็เว้ากัน โดนกันนั่นนะครับแอดลืมลงอยู่ในสมุดของแอดแต่อยู่ในสมุดของพ่อสำเนียงเพิ่นให้เอามาโชว์นั่นได้ลงอยู่เนาะครับเนาะก็น่าเสียดายนะครับเป็นที่ดวงนะครับเด้อนี่แหละครับแอดว่าเป็นที่ดวงของคนนะครับแทนที่แอดจะได้ ว่าจะเข้ามาตามโค้งสุดท้ายบังเอิญแอดไปไทยถ้ำทั้งอื่นนะครับลืมพ่อสำเนียงเห็นแต่โทรหาแม่บัว เพิ่นก็บอกว่า เน้นศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้วิ่งศูนย์พ่อสำเนียงมันก็เลยได้ศูนย์สามสามศูนย์ไปนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับพ่อสำเนียงแอดก็เลยมีโอกาสได้มาตามพ่อสำเนียงมือนี้มาอยู่ที่ หน้าของอาจารย์ตรงเตียงพอดีนะครับสำหรับพ่อสำเนียงเซียนคำนวณนะครับเอามาเข้าไปขอตัวเลขแนวทางกับพ่อสำเนียงกันครับ
ค่ะหวัดดีอาจารย์ตุ้งอาจารย์สำเนียงเนาะค่ะหลงซื้อพ่อ
พ่อสำเนียง
ครับ
สำเนียง
เอาปากกาสีดำๆมาเนี่ยนะบ่เห็นหงวะ
ค่ะ โอ้นี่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 พ่อ
เออนั่น
โอ้เอานี่ปะ
เออ
เห็นชัดปะเนี่ยเอา
เอาแดงแดงแดงผู้เฒ่าไม่เห็นหุ่ง
เห็นชัดเออ
บ่เอางวดนี่ไหม
เอองวดนี้บ่บ่เฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งก่อน
เดี๋ยวเปิดหน้าไม้
เออ
ตัวอย่างบางตอน
กันนะพ่อพ่อเปิดหน้าไม้อันนั้น
ตัวอย่าง
เอาเอาน้ำ
บ่อันนั้นมัน
เออ
ไหมครับ
งวดนี่เปิดหน้าไม้เออเพิ่นสิเฮ็ดงวดที่แล้วให้
เด่นเจ็ดกับแปดหลักสิบของบน เนี่ยก็หัน
ค่ะ
เมื่อเจ็ดกับแปดแล้วคัดออกมาแล้วตัวนี้ตัดทิ่มด้วย เหลือเจ็ดตัวเดียวเป็นตัวยืนก็หัน
อืมงวดบ่หัน
ตัวประกบมันได้ตัวไหน มีศูนย์ มีสอง มีสี่ มีหก
อืม
ตัวประกบเจ็ดตัวนี้
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งย้อนหลัง
มันสิได้ตัวนี้ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด เนี่ย สี่เจ็ด ขั้นศูนย์ตัวนี้มากกันนี่มาประกบกันคือกันนี่แหละศูนย์สองหกศูนย์เจ็ดคือกัน
บ่บ่ให้ขึ้นเกินนั้น
บ่ให้เกินนั้น
มันบ่ครับ
เลขบนงวดนี้คันบ่มีศูนย์กับเก้าบ่ต้องซื้อเลย
อืมต้องมีศูนย์กับเก้า
อืมให้มีศูนย์กับเก้า
เลขสูตรบ่พลาดนะคะ พอสำเนียง
อืม คือคือคือเป็นแบบนี้
ค่ะ
ว่าหันมันเจ็ดกับแปด เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถตัดทิมได้เลยแปดเรียกเจ็ดตัวเดียวมันบ่ไปอยู่หลักหน่วยบัด คือเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะมันก็มันก็เป็นจังซี่ มันก็ออกหกเจ็ดนี่ตามจริงมันเอาแต่เจ็ดมาซื้อนี่มีมีหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดมีห้าตัว เด่นเจ็ดเด้
อืม
คันเมื่อเด่นเจ็ดเมื่อบ่ออกเจ็ดแล้วมันสิใส่สองเจ็ดทันทีเลยเลขว่างวดว่าหัน
ค่ะ
คันหกเจ็ดบ่ออก
ค่ะ
เนี่ยตัวหนักมัน มีสองมีตัวเดียวเลยว่าหัน
ค่ะ
สองเจ็ดเลย เกียร์มันออกตัวร่องไป
อืม
มันออกหกเจ็ดเลย มีเท่านี้เลยว่าหัน
งวดนี้เด่นมาตัวใดพ่อ
เดี๋ยวมาเก้ากับศูนย์เลย
เก้ากับศูนย์
เออเก้ากับศูนย์
ไอ้คิด
เมื่อเก้าศูนย์ตัวนี้นี่เก้าสองหกเก้าเจ็ดข้อ
เก้าสองหอดเก้าเจ็ด
อืม
โอ้
บนอย่างเดียวดิ
จับล่องจับให้เบิ่งแหน่ค่ะ เป็นจังใดแน่
มันมันก็มีโอ้เด้อมันก็มี
ค่ะ
เก้าสอง
อืม
เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดเออเจ็ด
เก้า โอ้ซ้ำนี่ขันแม่น
แบบนี้ เลขงวดนี้นี่ตัดกล้าตัดมาทิ้งได้เลยนี่
ตัดตัวใดออกตัดเก้าสี่ก็เก้าหก
ตัดที่เขาที่เขาเก้าหกทิ้งเลย
อืม
เหลือสี่ปองบัดนี้ สี่กับหกงวดนี้บ่ต้องซื้อสำหรับบน
สี่กับหกบ่ต้องซื้อบ่มา
บ่
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยนี่ตัวนี้นี่นี่แค่นี้สี่ตัวตัวนี้
อื ม
แต่ว่าที่ไปล่างไปบนนี่ระวังไว้มันไปล่างก็ต่ำแล้วว่า
อืมไปล่างไปบนเท่านั้น
เปอร์เซ็นต์หน่อยมันบ่ครับ
เปอร์เซ็นต์หน่อย
ครับผม
เก้าเปอร์เซ็นต์กับแปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างสี่นะ
อื
ครับผม
ม
ไม่เป็นลักษณะนี้ตลอด
ค่ะ
นี่มีเท่านี้เลย
สิมี
คัน เออคันคันศูนย์มากก็ใส่ตามนี้เลย
เด่นเก้ากับศูนย์
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเท่านี้
อืม คิดว่าศูนย์สิมาบ่พองวดนี้
ห้าสิบห้าสิบเก้ากับศูนย์หัวนี่
อืมอย่างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออบางหันแปดกับเจ็ดนี่ เจ็ดนี่ถึงเก้าสิบเก้าเลยเดี๋ยวหัน
อืม
แปดนี่มีเปอร์เซ็นต์เดียวครึ่งเปอร์เซ็นต์ซ้ำ
อื
ได้ตัดทิ้งได้
ม
งวดนี้มันห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
เก้าที่มีหกสิบเปอร์เซ็นต์จังซี่นะ
ค่ะ
ศูนย์ที่มีสี่สิบเปอร์เซ็นต์จังซี่นะมันมี
ค่ะค่ะ
บัดเบียงกันจังซี่ตลอด
งวดนี้
เมื่อขั้น ขั้นเก้าตัวนี้บ่มามีใส่ศูนย์ปึ๊บเลยระวังไว้ตัวนั้น
โอ้ถ้าเก้าบ่มาให้ใส่ศูนย์เลย
อืมใส่ศูนย์อย่าไปเอาแนวอื่น
โอ้ คันใส่ศูนย์นี่จะเป็นเก้าศูนย์
บ่ศูนย์สอง
โอ้อันศูนย์เก้า
ศูนย์สอง
ศูนย์สองอ๋อศูนย์สาม
ศูนย์สาม นี่เนี่ยเนี่ย ศูนย์สี่ไปเสีย
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เนี่ย เออ ศูนย์ห้าเนี่ย
ศูนย์หก
เออศูนย์หก
โอ้เข้าใจแล้วบัดนี้ศูนย์เจ็ดค่ะ
เออ ศูนย์เจ็ด เนี่ย ตัดตุนถิมด้วยนี่
ค่ะ
คือเก่าสี่กับหกบ่
ตัด
ตัดหลักสี่
มา
สี่กับหกบ่มามันบ่ครับ
ออก สี่ก็หกโอ้
สี่กับหกบ่มา
มายืมจดไว้ในพ่อบาทนะ
อืม นี่แหละเลขมีแค่นี้
ศูนย์ห้า
ว่าหลาย
ค่ะบ่ได้หลาย
อืม
แสดงว่าเหลือแปดหาง
อืม
นะครับ
ค่ะ
เหลือแปดหาง แล้วก็ใกล้ๆมือก็สิตัดลงให้เหลือหน่อยกว่านี้อีกคุณบ่ครับคุณพ่อ
ที่ให้เลี้ยงแค่สี่ตัว
บู
งวดที่มานี่
๊ คืองวดก่อนเลย
เออคืองวดก่อนเลย
ครับงวดก่อนก็แรกๆก็ให้หลายตัวแบบนี้แหละครับพี่แต่ว่า
เออนี่นี่ คือยังมีหาตัวหัน
ใกล้ๆมือมาก็ตัดลงเสียดาย
บางหันมีหาตัวด้วย
เป็นโทรมาหาแม่บัวบ่ได้โทรหาแอดนะครับก็เลยบ่ได้ลงให้
อืม
คันลักซี่นี่ตัดออกเลยเก้าซี่
นะครับ
เออ
นี่เห็นบ่
ก็เลยได้
เก้าสี่ตัดถิ่มเลย
คุณพ่อเพิ่นก็ได้บน
เก้าซี่ตัดทิ้ง
เก้าสี่เก้าหกตัดถิ่มเลย
ได้ล่าง
เก้าซี่เก้าหกตัดทิ้งอืมตัดทิ้ง
อืม แต่ไม่ได้มาคือเก่าบ่ซั่นนะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าเก้ากับศูนย์นี่มาตรฐานเปี้ยเลย
แต่ว่าสูตรนี้บ่พลาด
บ่
มาตลอด
มาตลอด
งวดนี้ตัดลักหกลักสี่นี่คันมีติดมาตัดถิ่ม
อืมสำหรับบนดิบ่เกี่ยวกับล่างดิ
ชุดบนบ่นี่
สูตรบนละเก้าตัวนี้
อืมบ่ต้องกลับบ่พ่อ
บ่ต้องกลับใส่จุดเดินมันเลย
โอ้
อืม
สุด เป็นไปนาเรียนเลยเห็นบ่ครับผมจ้าจ้า
อืมใส่หน้าเดินเลย งวดนั้นเห็นกับเรียนตรงเตียงได้หกหนึ่งกับหกสองไปหามาหาตรงเตียงเอาแปดใส่ถือหกหมื่นเด้ <laughs> ถามด้วยแต่แม่เงินรับจ้างจากนี้ไปตัวเงินสามร้อยไปซื้อน้ำกัน แต่หกหนึ่งกับหกสองมาหกสองบอกออกหกหนึ่งไว้กันมันก็แปดก็ใส่เลยร้อยคูณหาสิบห้าบาทเดียวแต่หกหมื่น <laughs> วันนั้นก็เรียกสองตัว เต็มเต็มเลยนะแปดหกหนึ่งเลย
ขอบคุณพ่อนะคะเนาะเดี๋ยวไก่มือมาย่ำค่ะ
อืม
พิจารณาเป็นแนวทางนะคะแต่มีติดสี่กับติดหกตัดออกกันว่า
อืม
เหลือเก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะคันแม่นรักศูนย์มากกับศูนย์สองศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนะคะ
สูตรบน
สอบประตามโมมากระพานทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นใส่วิจารณญาณในการรับชมค่ะ นี่คือแนวทางของพ่อสำเนียง
อ่าตัวอื่นบ่สน
ตัวอื่นบ่สน
บ่
สนแต่เก้ากับศูนย์
อ่าสนก็ก็ศูนย์
ครับผม
ไผมักตัวเล็กเอาเขาใส่มันเลย
ครับแต่ว่าขันบ่มีเก้ากับศูนย์นี่บ่ต้องเอาเลยเสียดายเงิน
โอ้ยบ่ต้องตีเชียงเสียดายเงิน
ครับผม
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผม
เอา อืม เอาเก้าเป็นตัวเดินรถ
ครับ ครับก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของคุณพ่อสำเนียงเซียนคำนวณอำเภอเพ็ญนะครับ หนึ่งเมษายนหกห้า คุณพ่อมันกระเด็นที่เก้ากับศูนย์นะครับสูตรบนนะครับ จับคู่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด แต่ว่าพอสำเนียงเพิ่นตัดออก ก็เหลืออยู่ที่ เก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับคือคุณพ่อเพิ่นเด่นอยู่ที่เก้าเจ็ดเนาะครับเนาะเก้าเจ็ดมากกว่านะครับ จะเด่นที่เก้าเจ็ดนะครับ ถ้าศูนย์มานะครับก็คือศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ คุณพ่อเพิ่นก็ตัดออกอยู่ที่ศูนย์สี่กับศูนย์หกนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือเหลืออยู่แปดหางนะครับถ้ามาศูนย์ก็สี่หางถ้าเก้ามาก็สี่หางเช่นกันนะครับเอากับพินิจพิจารณาเอานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับถ้ามักถ้าชอบนะครับ ถ้าศูนย์มากก็คือศูนย์สองศูนย์สาม ศูนย์ห้าและศูนย์เจ็ดนะครับ ถ้าเก้ามาก็มีเก้าสองเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ นาลงทุนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับแปดหางนะครับ แปดหางไม่ต้องกลับพร้อมนะครับ สำหรับสูตรบนแต่ว่าล่างกะกันไว้น้ำนะครับคุณพ่อสำเนียงเพิ่นบอกว่ากันไว้น้ำแต่ว่ากะ มายากเนาะครับเนาะ มีเปอร์เซ็นต์มาน้อยสำหรับ ล่างนะครับคือคุณพ่อเพิ่นจะเน้นสูตรบนในงวดที่ผ่านมานะครับคุณพ่อสำเนียงเพิ่นได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ซึ่ง สรุปโค้งสุดท้ายแอดบ่ได้เข้ามาเนาะครับเนาะแอดบ่ได้เข้ามาหาคุณพ่อสำเนียงก็มีแต่โทรหา โทรหาก็เป็นแม่บัวรับนะครับจำบ่ได้มือนั่นนะครับแต่ว่าก็บังเอิญนะครับกับ หกเจ็ดและศูนย์สามในงวดที่ผ่านมาสลากกินแบ่งหมดนะครับหาซื้อกันบ่ได้นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับเป็นอยู่ที่ดวง นะครับแม้ตั้งแต่แอดเขียนลงก็ยังเขียนลงบ่เบิดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เว้ากันกับคุณพ่อสำเนียงและแอดลงลืมลงนะครับสำหรับ หกเจ็ดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับก็เป็นเพียงแต่แค่คำเว้ากันแล้วก็ ลงที่คุณพ่อสำเนียงเพิ่นเขียนให้นะครับแต่ว่าในสมุดของแอดบ่ได้ลงนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วงวดนี้แอดก็เลยลงเบิดเลยนะครับ ลงหมดทั้ง สิบสองหางแต่ว่าพอสำเนียงตัดออกสี่หางก็เลยเหลืออยู่ที่แปดหาง นะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เอากับพินิจพิจารณาให้ดีนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง เป็นเพียงแค่สื่อกลางให้แนวทางแก่ เอฟ ซี นะครับการจัดซื้อจัดหาก็อยู่กับ เอฟ ซี เองนะครับ ก่อนลงทุนกับพินิจพิจารณาให้ดีนะครับเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เอามาลุ้นกันนะครับว่าในงวดนี้จะเข้า บนเข้าล่างอีกบ่สำหรับคุณพ่อสำเนียงนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดจะเข้ามาตามโค้งสุดท้ายให้อีกรอบนึงนะครับ เอาใน ค่าครั้งนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์แก่ทั้งช่องนะครับชมอย่างไม่ข้ามโฆษณา กดทั้งแชร์ทั้งไลค์ให้ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้โชคได้ชัยไปพร้อมๆกันนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีทุกทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ